รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับบุษราคำกรุ๊ปกนกโปรดักต์บุษราคำเรคคอร์ดร่วมใจเสนอรายการ เกษตรบันเทิง
เกษตรบันเทิงมาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการเกษตรบันเทิง ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า แล้วก็วันนี้เรามีสาระเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวครับสาระและบันเทิงอะไรนั้นวันนี้มีอะไรบ้างไปชม วี ที อาร์ กันก่อนเลยครับเชิญครับ
ล้างมือ
อันนี้ลูกแกะเหรอ
ไม่ใช่ลูกอะว่าลูกหรือไม่ลูกผมก็ไม่รู้อะก็ปีใหม่เพราะว่าแกแกะแกแกะมานี่มามันเดี๋ยวผมจัดการนะ
มีมีกล้ามเลยแกงแกะ
มีอันนี้จัดการนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตนว่าม้าหรือลา
ม้าหรือลาใช่
ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ
ครับลักษณะง่ายๆคือดูที่หู
ดูยังไงดูยังไงนะ
อ่าหูลาจะใหญ่ครับ
หูลาจะใหญ่แล้วหูม้า
หูม้าจะเล็กครับถ้าเป็นม้าแค่แอม
ม้าแค่จะเล็ก
ใช่ครับอย่างอย่างตัวนู้นจะเป็นเป็นหูจะเล็กครับ
ครับ
คำว่าโหราจารย์นี่คืออะไรครับ
โหราจารย์ก็คือผู้รู้อะนะแต่ก็เป็นศาสตร์ เปรียบมาจากเปรียบมาจาก โหราศาสตร์
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรายการเกษตรบันเทิงในวันนี้นะครับก่อนที่จะไปชมกับสาระไปพบกับความบันเทิงกันก่อนเลยครับขอเชิญครับ
พบกับช่วงเฮฮาหน้าเกษตรได้แล้วค่ะ
สนับสนุนโดย
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า
บริษัทบุษราคำกรุ๊ปไทยทีมแอ็กเซสจำกัดกนกโปรดักจำกัดเทดีทาวกรุ๊ปจำกัด
โอ้ย ร้อนดีเหมือนกัน
ร้อนนี่ร้อน
สนุกสนุกฟาร์มแกะนี่ไม่ต้องห่วงเลย
โอ้ยมานี่
เออพี่พี่ใหม่ใจดีพาตะเวนซะทั่วเลย
อ๋อนี่
เออ
ทานน้ำได้
น้ำอะไรครับ
สวิตชิปฟาร์ม
เฮ้ย
สวิตชิ่งฟาร์ม
คุณไปตกปลาหรือไงล่ะ
อะไรฮะ
นี่ไง
ไม่ใช่น้ำนะไม่ใช่น้ำที่ล้างมือ
เหรอไอ้นี่แอนแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
เออเจลเจลล้างหน้าบ้านพระบิดาคุณนะเสแหมนึกผมไม่รู้
หิวข้าวเนี่ยไม่รู้
ฮะ
ตั้งแต่เช้าเลยจะกินข้าวเลยพอดีพักเที่ยงจะกินข้าวกัน
อันนี้คือช่วงเบรกไง
ช่วงเบรกเบรกช่วงแรกกินข้าว
ใครใครจะกินข้าว
ผมผมสั่งข้าวมาเลยดีกว่า
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรฮะ
เอางี้ดีกว่า ทีมผู้จัดการพี่ใหม่เขาบอกว่า
ยังไง
มาที่นี่ต้องกินแกงแกะ
ฮะ
เขามีแกงแกะไว้ต้อนรับเราด้วยนะ
มีแกงแกะ
โอ้โห
โอ้โหโชคดีจริงๆเลยนะ
พี่ใหม่เตรียมไว้แล้ว
ครั้งหนึ่งในชีวิต
เคยกินไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
แหมต้องขอบคุณนะพี่ใหม่ไปด้วย
โอ้ไอ้แกงแกะเนี่ยคุณหนูใช่ไหม
ครับ
มันจะเป็นแกะตุ๋นนี่อร่อยแกะตุ๋นแกะผัดเผ็ด นะแล้วก็แกะ
นี่มาแล้วแกงแกะเอาเลยลุยกันฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิ
อะไร ก็มาสิยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้บอกว่าคุณใหม่ให้อะไรมา
แกงแกะ
มีก้างด้วยเหรอแกะ
ล้างมือฮะ
อันนี้ลูกแกะเหรอ
ไม่ใช่ลูกอะว่าผมลูกหรือไม่ลูกผมก็ไม่รู้อะก็ปีใหม่เพราะว่าแกงแกะแกงแกะมานี่มามันเดี๋ยวผมจัดการนะมา
แกงแกะ ไม่มีมีก้างเลยแกงแกะ
เออคุยเคลียร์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 
นี่อันนี้จัดการนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เคลียร์ก่อนเลย
อะไร
แกงแกะ
เอ้าเออกินกันไหมเนี่ยจะกินกันไหม
แกะมีก้าง แกงแกะแกะมีก้าง
ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นลูกข้างด้วยแต่พี่ใหม่บอกแกงแกะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มาสี่ถุงนะ
ประทานโทษเอาถุงแรกให้จบก่อนเดี๋ยวไปเคลียร์พี่ใหม่แป๊บนึง
ครับ ทำไมอ่ะ
แกงแกะแกะมีก้าง
ก็นี่ไงเนี่ยเนี่ย
แต่พวกคุณเลยแกะมีก้าง
กุเตอร์กุเตอร์
ฮะอะไร
กินข้าวยัง
กำลังสั่งอยู่
โอ้ยกินแกงแกะดีกว่า
แกง
มานี่ต้องกินแกงแกะ
แกงแกะ
เออนี่นี่
ไหนดูเดี๋ยวดูดิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อ้าว
แกงแกะ
เออ
แกงแกะทำไมมามีมาลุมด้วยล่ะ ฮะนึกว่ามาลุมแกะ
ไม่ใช่แล้วมาลุมแกะอะไรกับแกงแกะเฮ้ยแม่ทำไมเป็นคนเป็นคนที่ไหนไม่เคยกินแกงแกะ
คนเพชรบุรีคนเพชรบุรีนี่แหละแกงแกะของคุณ
ก็นี่ไงก็นี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ย่
ไม่ใช ลูกเขาใจนี่มันแกงส้ม
เอ้า
นี่มันแกงส้ม
ก็ แกงส้มแกะมั้ง
แกงส้มแกะอีกสรุป
เอาอีกแล้ว
แกงส้มแกะมั่ง ผมว่าเป็นแกงถุงมากกว่า
แกงถุง แกงถุงแกะไง
แกงถุงแกะอีก
เออ
โอ้อาเคลียร์กันไม่เอาเดี๋ยวไปกินข้างนอก
อ้าว
โอ้ไม่เอา
กุเตอร์
ไม่เอาต้องเตอร์ไปเอาไปแล้วกินข้างนอกกันไม่ไหวโอ้ยเด็กเลี้ยงแกะ
เอา เด็กเลี้ยงแกะ เอา
เด็กเลี้ยงแกะ
จะบ้าเลย ก็เนี่ยแกงแกะแกงแกะกำลังจะเอา ตากล้อง ป่ามากันกินแกงแกะ กินแกงแกะกัน โหละมัดซะแน่น โอ้ย
ว่าไงเตี้ย
ก็จะหิวข้าวยัง
หิวแล้ว
<laughs> ก็จะจะเชิญกินแกงแกะกันกินแกงแกะไหมนี่ไงเดี๋ยวจัดการให้ก็ได้นี่
เนี่ยเหรอแกงแกะ
แกงแกะไง
เพื่อน เล่นเหรอ เดี๋ยว
มึงเอาเทคอีกใช่ไหม มาเข้มเลย เทคสองแล้วนะเข้าใจไหม
อะไรเตี้ยมีอะไร
นี่ก็นี่ไง จะจะชวนกินแกงแกะ กิน
เพื่อนเล่นเหรอ เพื่อนเล่นเหรอ
โอ้นี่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  โอ้โหเล่นนี่เรตติ้งตกตายเลยเล่นต้องแบบนี้สอนให้ดู
เออดูพี่เขาแม่แค่นี้ก็เล่นไม่ได้
อ่าดูออก
เออดูดูดู เนี่ยดูพี่เขาเล่น
มีอะไร
เข้าใจไหม
มีอะไรเตี้ย
อะไร
มีอะไรเตี้ย
ก็เนี่ยดูเขาเห็นไหมนะเห็นไหม
ดูอยู่รู้จะสอนมีอะไรเตี้ย
เออก็แกงแกะไง
แกงแกะ
เออ
เพื่อนได้มึงเหรอเพื่อนได้มึงเหรอ เพื่อนได้มึงเหรอแกงแกะอะไรที่แกงส้มเออนี่ไม่เขาท่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันนักกันหนา
ฮะ
ทั้งปลาทั้งสกูตเตอร์เลย
ยังไง
อะไรพวกคุณเนี่ยดู
สอนสอนปลาเขาเล่นอย่าเล่นติ้งตอก
สอนอะไรเนี่ยเด็กเข้าใจยาก
แล้วครับเด็กสอนยังไง
สั้นๆมาถึงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเออ
ว้ายังยังยังเลย ยังยังไม่มีแกงแกะเลย
เอาต้องเล่นแกงแกะก่อนเหรอ
ถามคนครับ
โอ้ยมาทานทอด โอ้ตายหาเขาผิดอายด้วย
อายไหมอายไหม
น้องน้องไปเถอะน้องไปเถอะไปไปแล้วพอแล้วแกะกินคนเดียวกัน
เอาสิแทงไส้ไหลแล้วมาตอนนี้มึง
บ๊ายบาย
กินแกงแกะไหม
ไม่กิน ไม่กิน
ไม่ชอบไง
เราจะเป็นแกะเราจะกินได้ไง
ใช่ไงแกงแกะแกงแกะ
แกะแกะเร็ว
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า
บริษัทเคดีทาวน์กรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่องครบครันครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หนึ่ง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กนกโปรดักต์ ดอท คอม
บริษัทไทยทรีมแอคเซสจำกัดผลิตและจำหน่ายแบบเหล็กนั่งร้านและอุปกรณ์งานก่อสร้างทุกชนิดในราคามาตรฐาน
ช่วง เกษตรวาไรตี้สนับสนุนโดย
บริษัทบุษราคำกรุ๊ปไทยทีมแอคเซสจำกัดกนกโปรดักต์จำกัดเคดีทาวกรุ๊ปจำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งสิโอ้โหต้องกลับขออภัยมาล่าช้า
ไปไหนมาไปไหนมา
ประทานโทษครับผม
ไปไหนมา
ไปห้องน้ำมาครับผม
ไปมีอะไรในห้องน้ำ
ใช่ห้องน้ำสี่ห้อง ครับ
หลงที่ท่า
หลงอะที่นี่ใหญ่มากเลยใหญ่มาก
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเกษตรวาไรตี้นะครับวันนี้เรามายืนกันอยู่ในอะไรนะ
ในในในฟาร์ม
ฟาร์มอะไรครับเนี่ย
นี่เห็นว่าทำอะไรเนี่ย
ฟาร์มแคะ
อะไร
แพะเปี่ยวแล้วฟาร์มแกะ
ฟาร์มอันนี้แกะเหรอ
อยู่กันที่ฟาร์มแกะ
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีครับแต่มาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเจ้าของหรือว่าผู้จัดการก็เลย
ผู้จัดการ
เออ
ติดต่อแล้วใช่ไหม
ติดต่อแล้ว
ผู้จัดการชื่ออะไรนะ
ชื่อใหม่
ผู้จัดการใหม่
เออ
แล้วผู้จัดการเก่าไปไหนอ่ะ
เก่าก็โดนไล่ออกไปกินแพะเขา
ไปไม่ใช่
คุณนี่
คนเนี่ยเป็นผู้จัดการเก่าแก่ที่นี่
อ๋อ
แต่เขาชื่อว่าคุณใหม่
คุณใหม่
ครับผม
ไปหาดูครับตามมาครับท่านผู้ชมครับ
ตาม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 
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ใหม่ใช่ไหมครับพี่ใหม่
ใช่ครับ
โอ้โหฟาร์มแกะ
ครับผม
สุดยอดมากแล้วมีหลายซุ้มหลายหย่อมให้ให้ท่านได้มาเดินเที่ยวกันด้วยนะ
ใช่ครับครับผม
สวิตชิปฟาร์มเนี่ยมีเนื้อที่กว้างขวางไงเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณสิบกว่าไร่ครับ
สิบกว่าไร่
ครับผม
แล้วภายในเนี่ยนอกจากฟาร์มแกะแล้วยังมีอะไรให้ดูอีกให้ชมอีก
อ่าไฮไลท์ของเราจะจะเป็นของพวกตัดนะครับมีโพนี่ม้าโพนี่ม้าแบบม้าการ์ตูนนี่เด็กชอบกันนะครับ
พาพวกเราไปดูฟาร์มม้าแคะหน่อย
ใช่ครับ
ได้
ครับได้ครับได้
อ่ะเชิญครับพี่นำหน้าเลยครับไปเลยครับ
ไปเลยครับ
ไปเลยครับ
แคะบอกแล้วนี่ไงมีแคะด้วย ม้าเนี่ยตัวขนาดนี้เลย
โอ้โหนี่พี่ใหม่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าไม่เกินแปดสิบเซนครับตัวนี้ครับ
แปดสิบเซน
ใช่ครับ
แปดสิบเซนแปดสิบเซน
คุณใหม่คุณใหม่หรือม้าที่ถาม
นี่คุณหนู
ครับผม
ไม่ว่าพี่ใหม่เขาเป็นคนแคะ
แหมคุณคุณคุณด้วยกันนั่นแหละ
นี่คุณปักกับม้านี่อยู่ด้วยกันได้นะ
ทำไมฮะ
เพราะรุ่นเดียวกันเลย
คนละรุ่นกัน
มันตัวเท่ากันอ่ะ
โอ้โหเท่ากันเฉยๆ
เออผมจะไปส่งม้าแล้วเนี่ย
โอ้ครับ นี่เอ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่
อ่าตอนนี้ประมาณเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีเจ็ดปีสูงแปดสิบเซน
เจ็ดขวบครับ ใช่ครับเป็นม้าแคะครับเป็นม้าโพนี่ครับ
ถ้า แล้วแล้วม้าม้าพันธุ์เนี้ยอายุยืนได้กี่ปีครับ
ไม่ต่ำกว่าเกือบสิบห้าถึงยี่สิบปีครับ
โอ
ครั้บผม
ยนานเหมือนกันนะนานเหมือนกันนะ
ครับผม
คุณใหม่ครับนี่เขาเรียกอะไรครับ
ลาครับ
ลา
ครับผม
อ้าวครับอยู่ทำไมสวัสดีครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อ่ะยังไง
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ลาอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ได้ลายบายบายอย่างนั้นคือลาลา
มันคือ
ครับ
มีม้าแล้วก็มีลาเห็นไหมแล้วจริงไหมที่เขาบอกว่ามีอยู่ที่ฟาร์มเราแห่งเดียวลาประเภทอย่างเงี้ย
ลา อ๋อ
ถ้าตอนนี้ที่ที่รู้รู้มาคือที่เราที่เดียวที่มีลาด่าง
โอ้
โอ้โหใน
ครับ
เป็นไงเป็นไง
ประเทศไทยนะ
ใช่ครับแล้วก็เพาะขยายพันธุ์ได้ด้วยครับ
เป็นไงเป็นไง เออเป็นไงเป็นไง
นี่น่ามีคนต่างชาติมาเที่ยวชมบ่อย
ครับผม
โอ้ บ่อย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 โอ้โห
นี่คือเออเป็นจุดไฮไลท์ของเราด้วยนะครับคือเด็กๆก็ได้สนใจเพราะว่าคนกำลังสับสนว่าม้าหรือลา
อืมอืม ม้าหรือลาใช่
ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ
ครับลักษณะง่ายๆคือดูที่หู
ใกล้เคียง
อ๋อที่หู
ดูยังไงดูยังไงนะ
อ่าหูลาจะใหญ่ครับ
หูลาจะใหญ่แล้วหูม้า
แต่หู หูม้าจะเล็กครับถ้าเป็นม้าแคระ
ม้าแค่จะเล็ก
อ๋อเมื่อกี้
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้
อืมเมื่อกี้
อย่างอย่างตัวนู้นจะ
ตัวเมื่อกี้นี้
นี้เมื่อกี้อ๋อครับครับ
เป็นเป็นหูจะเล็กครับ
อ๋อลาลานะบ๊ายบายฮะลา
โอเคครับ
บ๊ายบายลาบายเด็ก
แหมจริงเลยสุดยอดบรรยากาศ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้เรามาจากไหนลา
ลา
จากลา
อืม
ฮะ
อะไร
ลาจากลา
อะไรล่ะคุณหนู พูดให้มันรู้เรื่องสิ
เดินมาจากฟาร์มลา
อ๋อ
แหมแล้วแล้วมาถึงที่
ครับผม
ที่
เด็กเด็กเลี้ยงแกะครับ
เด็กเลี้ยงแกะ
ครับผม
เด็กเลี้ยงแกะ
เลี้ยงแกะด้วย
อันอันนี้คือแม่พันธุ์แกะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ฮะ
คนดูแลศูนย์เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ครับ ครับผม
อ๋อที่อันนี้คืออะไรฮะ
ครับฮะ
จุดนี้จะเป็นจุดที่ว่าจำหน่ายสินค้าของของเราครับ
อะไร
อ๋อใช่ไหม
อ่า
ช่วยช่วย พี่ใหม่ครับเอ่อแกะที่เห็นนี่มีอายุประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับผม ไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีแล้วตอนนี้ครับ
เนี่ยนะโอ้
ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่ก็จะมีการเกิดรุ่นต่อรุ่นไป
ครับ อื
นะครับ
มครับและอยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งว่า แกะเนี่ย ที่เขาขายเนื้อเนี่ยมันเป็นประเภทเดียวกับประเภทนี้หรือเปล่า พันธุ์เดียวกันไหม
ประเภทเดียวกันประเภทเดียวกันพันธุ์เดียวกันพันธุ์เดียวกันครับ
อ๋อพันธุ์เดียวกันอ๋อแต่เราเราเลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้
คือทางเรานะครับทางคุณอุทัยวุฒินะครับเจ้าของเนี่ยมีนโยบายว่าเราไม่ไม่นำสัตว์มาเป็นบริโภค
อ่าอืม โอ
คือหนึ่งเราใช้งานเขาจนถึงอายุขัยของเขา
้ อืม ใช่ให้เขาตายไปเองเรื่องอะไรไปเองเขาว่าอย่างนั้นเถอะเนาะนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับไม่มีการนั่นแต่ของเราก็มีขึ้นชื่อมือสเต็กแกะนะครับ
โอ้
แต่ไม่ใช้ไม่ใช่แกะในของเรา
ที่เราเลี้ยงเราไม่เอา
เป็นแกะเป็นแกะดังบริษัทที่ส่งมาให้เราอีกที
เราเราไปรับมาจากที่อื่นคือเขาชำแหละเชือดอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นเนื้อพร้อมที่จะปรุงอาหารแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อมีสเต็กด้วย
ที่นี่คือเลี้ยงพูดง่ายคือเลี้ยงจนหมดอายุขัยของเขา
เอ
ธรรมชาติ
ครับ
ใช่ครับ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ใช่ครับก็
โอ้
ธรรมชาติ
อ่า
นี่เราเราเราเพิ่งรู้ว่าฟาร์มนี้เลี้ยงแกะไม่ได้
ครับ อืม อืม
บริโภค
ใช่
ใช่ครับ
เอาไว้ให้คนที่มาท่องเที่ยวดู
ใช่ครับ
อืม
รับชมได้ดูกัน
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้ดีดีมากดีครับ
โอ้ดีมากดีมากดีมาก
คือทางทางทางคุณอุทัยบุตรแกบอกว่าตัดทุกตัวคือพนักงานคนหนึ่ง
อืม
โอ้
ของบริษัท
เห็นว่า
ว่าที่นี่ไหมเขามีสุสาน
สุสาน
โอ้โห
สุสานแกะตรงนู้นมีสุสานมีสุสานไก่สุสานหมดเลย
โอ้
แสดงเขาไม่เขาไม่กินไง
โอ้ เขา
มันเป็น
ตายก็เอาเป็น
ไม่กิน
เป็นกัน
สุสาน
โอ้ไปเอาไว้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเข้าไปดูสุสานกัน
คอยดูอะโน
ดูอย่างอื่นก่อน
เออเออเดี๋ยว
นี่คือพูดให้รู้ว่ามีสุสาน
โอ้โหสุดยอดเลย
ครับผม
เออ
เนี่ยตามตามมาเลยท่านผู้ชมครับนี่เดี๋ยวเราจะได้ไปดู
ครับผม
ตัว
เข้าคอก
เออสายพันธุ์เดียวกับอูฐอัลปาก้า
อัลปาก้า
เปิดให้เข้าเปิดให้เข้าวัน
เออ
เอ่อคุณหมายครับอันนี้ใช่ไหมฮะอัลปาก้า
ครับผม อ๋อนี่ไม่อันนี้ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
เปิดเปิดให้เข้าเลย
อันนี้ไก่เออ
อ๋อนึก
อ่าหกปีครับ
หกปีตอนเอาเอามาจากไหนเอามาจาก
ครับผม อ่านำเข้าจากเนเธอร์แลนด์กับออสเตรเลียครับ
นำเข้าจาก
กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ครับ
ออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์ประมาณนั้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นั่นโอ้แล้วเขามีอายุยืนเหมือนอูฐไหม
ครับผมใช่ครับ อ่าใกล้เคียงกันครับตระกูลเดียวกัน
อืม
ครับผมแต่อูฐเขาจะ
เรื่อง
รูปร่างเขาจะไม่ค่อยมีขน
โอ้
เพราะที่นี่เขาเรียกว่าได้ได้รับสมญานามจากพระเจ้าคือเส้นใยจากพระเจ้า
เนี่ยนะ
คนอ่าคนคน
เส้นใยจากพระเจ้า
เส้น
เปรูเปรูจะให้สมญานามเลยว่าเส้นใยจากพระเจ้าเพราะคนเขาเวลาตัดมันเนี่ยจะไม่มีการพันกันเลยดึงออกเป็นเส้นได้เลย
อืม โอ้โห เป็นเส้นเนี่ยเมื่อกี้ไปจับดูแล้วนิ่มนิ่มนิ่มเลยอ่ะนิ่มกว่าหมอนที่บ้าน
ครับใช่ครับใช่ครับ
ขน
อีก
ใช่ครับ
ขนนี่ตัดแล้วเอาไปไหนฮะ
ครับ
คือของเราเนี่ยสมมติอ่าส่วนมากจะเอาเป็นเป็นของที่เรียกกับลูกค้าเพราะว่าประเทศเรายังไม่มีการแปรรูป
เลอ
โอ
ครับแต่ถ้าว่าต่างประเทศน่ะราคาคนเขาแพงกว่าแกะ
้
อืม
แน่นอนแหละ
แกะกิโลละหมื่นแต่นี่ต้องแพงไปแน่นอน
อืม
แพงกว่าดิ
ครับผม
แต่มีสามหมื่นสี่หมื่นนะนะ
ใช่ครับ
มันมันมันเป็นสัตว์ที่น่าสงสัย
น่า
ใช่
น่าสงสัยยังไง
ดูหน้ามันดิ นะ
หน้าเขาเหมือนคุณเนาะ
ครับ
เออ
ที่สงสัย
เอาเอาดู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 
โอ้เป็นไงครับเป็นไงอุ้ยน่ารักมากเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ไป ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้อะไรนะฟาร์มแกะ
หางแกะ
นี่ไงฮะฟาร์มแกะ
ครับ เอา
แกะอีกแล้ว
อ๋อ ครับ
เฮ้ยมีมีมาด้วยเหรือคุณหนู
เอ่อเมื่อกี้รู้สึกว่าคุณใหม่เขากระซิบมาว่า
อืม
เขาก็ชอบแครอทเหมือนกัน
เนี่ยนะ
อืมใช่ครับ
เดี๋ยวว่าแต่กระต่ายหรือว่าแต่ว่าฟาร์มแกะเลย
ฮะ
นี่ก็กินคอยดู
ครับ
กินเหรอ
อ่าลองลอง
ถ้าจะร้อยได้เลย
มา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 ป้อนป้อนกันป้อนกันป้อนกัน
ลองลอง อ่าอ่าป้อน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 
ผมไม่ได้กิน
อ่ามามามา
โอ้ยฝากท่านผู้ชมนิดนึงฮะ ให้มาเที่ยวที่นี่มาที่ไหนครับเชิญครับ
อ๋อครับ ครับ อ่าสวิชฟาร์มครับตั้งอยู่ที่อ่าตำบลชะอำ
อืมอืม
อำเภอชะอำครับจังหวัดเพชรบุรีครับติดกับปั๊มปตทลุงเท่ง
อืมอืม
นะครับทางเราเปิดทุกวันทำการนะครับไม่มีปิดนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
ครับ
นะครับที่นี่มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะนะครับมีน้องๆตัดให้การต้อนรับ
อ่า อืม
น่ารักนะครับปลอดภัย
ครับ อืมอืม
รับประกันครับเราเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยกับลูกค้านะครับ
ครับครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
อื
นะครับมาเยี่ยมชม
มายังไงช่วยบอกหน่อยมายังไง
ม
คือสามารถ
เบอร์โทรหรือว่า add ไลน์อะไร
อ่าของเรานะครับในในเพจเราจะมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วอ๋อเปิดเพจดูได้อืมอืม
นะครับ ใช่ครับแล้วก็มีการเราจะลงพวกในในเรื่องของ YouTube ด้วยด้วย
ครับ
ครับ
นะครับการเดินทางง่ายเพราะว่าติดถนนเพชร้เกษม
โอ นะ
คือคือถ้าเปิดเปิดแกะเนี่ยมันมีหลายสาขามันมีหลายหลายหลายสาขาแต่ที่อยากให้มาตรงเราเนี่ยเราจะแนะนำแบบไหน
ใช่ครับ ขึ้นเลยครับว่าสวิชฟาร์ม
อ่
จะขึ้นเลยว่าว่าเป็นที่เราหรือไม่ก็เด็กเลี้ยงแกะชะอำมันจะขึ้นเลยว่าอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
เด็กเลี้ยงแกะชะอำ
เพราะที่เราเป็นที่แรกที่ว่าพูดง่ายๆคือมันตรงตัวแล้วทวิชิฟาร์มคือแกะ เพราะนั้นมันถ้าเป็นเด็กเลี้ยงแกะคือพูดง่ายๆคือ ลูกค้าทั่วไปหรือนักท่องเที่ยวทั่วไปจะจะเน้นย้ำคือรู้อย่างเดียวคือเด็กเลี้ยงแกะ
เด็กเลี้ยงแกะที่นี่ที่เดียว
ครับเด็กเลี้ยงแกะ
ใช่ครับ
คอลัมน์ของเราเด็กเลี้ยงแกะเอาละครับวันนี้ทีมงานเกษตรบันเทิงในช่วงเกษตรวาไรตี้ต้องขอขอบคุณพี่ใหม่พี่ใหม่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพที่ให้เด็กๆดูมีมีหุ่นยนต์แล้วมีสุสานพวกสัตว์
โอ้คุณคุณใหม่อีกรอบนึง
ครับ
ให้ความรู้แบบละเอียดกับพวกเรามากเลยแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทางบ้านได้ความรู้รับไปพร้อมๆกับพวกเราเลย
ครับ
นี่ครั้งแรกเหมือนกันที่เราได้รู้
ครั้งแรกเหมือนกันท่านผู้ชมครับมีเกษตรเรื่องราวของเกษตรดีๆเกษตรกรที่น่าสนใจติดตามหรือต้องการจะดูเกษตรประเภทไหนดูการทำดูการเพาะปลูกประเภทไหนแนะนำมาทางรายการของเรานะครับเบอร์โทรลงขึ้นอยู่ข้างล่างนี้วันนี้ขอบคุณพี่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ขณะที่คุณกำลังนอนหลับ
ปัญหารังแค
สระผม
ผมร่วงผมบาง
หวีผม
ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า
บริษัทเคดีทาวน์กรุ๊ปจำกัดผลิตและจำหน่ายเหล็กนั่งร้านวัสดุก่อสร้างและรับซื้อเศษเหล็กโลหะจากโรงงานอุตสาหกรรมรับออกแบบสร้างบ้านอาคารทุกชนิดอย่าลืม
กนกโปรดักต์ ผู้นำด้านระบบน้ำและอุปกรณ์การเกษตรที่ครบเครื่องครบครันครบวงจร เพื่อเกษตรกรไทยได้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับโลก สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หนึ่ง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กนกโปรดักต์ ดอท คอม
บริษัทไทยทรีมแอคเซสจำกัดผลิตและจำหน่ายแบบเหล็กนั่งร้านและอุปกรณ์งานก่อสร้างทุกชนิดในราคามาตรฐาน
ช่วง เกษตรวาไรตี้สนับสนุนโดย
บริษัทบุษราคำกรุ๊ปไทยทีมแอคเซสจำกัดกนกโปรดักต์จำกัดเคดีทาวกรุ๊ปจำกัด
ช่วงเมืองเด่นคนดัง
สนับสนุนโดย
บริษัทบุษราคำกรุ๊ปไทยทีมแอคเซสจำกัดกนกโปรดักต์จำกัดเคดีทาวกรุ๊ปจำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วง เมืองเด่นคนดังวันนี้ เป็นหน้าที่ของอาจารย์ โหราศาสตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองพิจิตร และตอนนี้ได้มานั่งอยู่ใกล้ๆกันแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
แม่
นี่คืออาจารย์ดาวลอย เป็นโหราศาสตร์อีกคนที่มีความรู้ความสามารถ มากเลย
ครับคำว่าโหราจารย์นี่คืออะไรครับ
โหราจารย์ก็คือผู้รู้อะนะแต่ก็เป็นศาสตร์ เปรียบมาจากเปรียบมาจาก โหราศาสตร์
พูดง่ายๆว่า คำว่าโหราจารย์หรือโหราศาสตร์เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่รู้
มีความรู้
ในเรื่องของการ ดูดวง
ครับผมได้หมดเลยแก้ไข
ตั้งศาล
ตั้งศาล
ครับ
จะได้รู้ว่าเราปลูกบ้านอย่างเงี้ยถูกมันตรงไหมถูกไหมทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
ถ้าองศาเราจะมีเข็มทิศไปไปวัดองศาเลยว่าได้มังกรอะไรนะความปรารถนาทั้งแปดทั้งอยู่ครบไหม นะแล้วตำแหน่งทรัพย์อยู่ตรงไหนตำแหน่งความรักบุตรลูกหลานผู้สนับสนุนธุรกิจสติปัญญาสุขภาพนะแล้วก็โชคลาภ ชื่อเสียงครับ
ไม่ใช่นึกจะปลูกก็ปลูกนะ
ไม่ได้ไม่ได้ยังไงไม่ได้
ปลูกบ้านปลูกตึกปลูกศาลตั้งศาล
ครับเขามีตำแหน่งเขาหมดในในสถานที่อยู่
ซึ่งเป็นวิชาที่ต้องร่ำร่ำเรียนศึกษามาจริงๆ
ต้องต้องมีความรู้
อย่างอาจารย์ดาวลอยนี่นานไหมกว่าจะกว่าจะมาเป็นอาจารย์ดาวลอยที่โด่งดังทุกวันนี้
จริงๆเป็นมานานแต่ไม่ได้เอามาใช้ นะก็ด้วยตัวเองอยากเป็นนักธุรกิจ ก็เลยไม่อายเขา
ไม่กล้าไม่กล้าพูด
ตอนหลังเนี่ยโอ้ยเจ้าดื้อดื้อรั้นไง ก็ไปยังไงก็ลงทุนอะไรก็ไม่ไม่สำเร็จไม่รอดนะครับแต่เขากำหนดนะถูกกำหนดมาให้มาทางนี้นะจะคิดจะอ่านหรือจะพูดอะไรมันก็ใช่อะไรอย่างงี้
มีมีความภูมิใจไหมที่เราได้ ได้เป็นแนะวิธีการแนะเออแล้วก็ให้เขาอยู่ดีแล้วบางคนทราบว่าเจริญร่ำรวยเลยนะ
ตอนนี้มีความสุขมากและก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นอาจารย์ดอย นะที่ไปแก้ไขดวงชะตาหลายๆคนที่มาหานี่ร้องไห้ฟูมไฟมาทั้งนั้นหัวฟูมาทั้งนั้นนะแต่อาจารย์บอกอย่าไม่ต้องถามมาถึงอาจารย์โชคดีแล้ว เลิกหานาที
นี่เลิกหานาที
นะ
เหมือนเหมือนเหมือนที่เราพูดถึงเรื่องดูฮวงจุ้ยดูดวงปลูกบ้าน
ใช่ครับ
ทิศทางการอยู่ต้องอยู่ยังไง
ทุกท่านเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาจะมี รหัสฮวงจุ้ยของตัวเอง จะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะจะไม่เหมือนกันเลยนะต้องต้องทอนต้องคูณหารต่างๆแล้วก็ในเก้าพระราชวังเนี่ย เขาเรียกว่าต้องมีเก้าช่อง นะต้องเดินเดินดาวต่าง
เยอะเลยคิดว่า
ต่าง ปรารถนา
ถ้า สมมติท่านผู้ชมที่ชมรายการเนี่ยติดต่ออาจารย์แบบไหน
ติดติดติดต่อได้เลยนะก็ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง แปด สองอีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด ห้า สาม สาม หก หก ศูนย์ แปด นะสองเบอร์นี้พิมพ์เข้าไปแล้วก็ไลน์จะขึ้นนะ
ขอบคุณอาจารย์ดาวลอยขออนุญาตลาเวลาแล้วครับ
ครับลาผมสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์
ลาอาจารย์ด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับแหมกำลังสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับกับรายการเกษตรบันเทิงในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะถูกใจกับรายการของเราติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเรามาพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าถ้าท่านมีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับส่งมาตามที่อยู่นี้เลยครับแล้วก็ท่านสามารถชมผ่าน YouTube หรือ Facebook ย้อนหลังได้นะครับที่เพจของ Facebook ชื่อรายการเกษตรบันเทิงวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครับในวันพฤหัสหน้าสวัสดีครับ
แข่งขันต้องเรียนรู้ให้ทันมันถึงจะได้ผลดีเกษตรบันเทิงมาแล้ว มาแล้วเกษตรบันเทิง